เดี๋ยวเราจะมาถักน้องหมีเนยกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีไหมพรมสี่พาย แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์ แล้วก็เศษไหมหรือว่าเข็มกลัดสำหรับกลัด เวลาขยับแถวนะคะ แวะไปดูคอมเมนต์มามีคนแบบว่าท้อแท้ยอมแพ้ขอเป็นภาษาไทยได้ไหม <laughs> นี่ไง อันนี้ไง pattern ที่เราที่เราคุ้นเคยกันนะคะ อายุสี่สิบขึ้นเนี่ย อันนี้ของเด็กๆเขาอายุสิบยี่สิบ เราก็จะขึ้นต้นจากส่วนหัวก่อนนะคะ ป้าก็จะดู pattern อันนี้ ป้าน่าจะทำไปคลิปละ สามสี่ แถวพอนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป นี่ เราก็จะขึ้นต้นจาก แถวที่หนึ่งนะคะ หก เอ็กซ์ ลงในห่วง ทำห่วงก่อนนะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงลอดทีหนึ่ง แล้วก็ลงไปในห่วง นับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดึง ดึงเสร็จ ขึ้นแถวที่สองจะไม่มีการดึงรอหอนะคะ ถักแบบ ปีนเกลียวขึ้นไปก้นหอยไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักนี้ หลักที่หนึ่งนะ แทงลงไป ป้าก็จะเก็บปลายไหมไปด้วยเลย แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ไม่ต้องดึงรอหอแล้วก็ดึงไหมลอดแบบนี้เลยนะคะ แถวที่สองจะเป็น หก วี นะ ลงที่หลักเดิมนะคะ V คือลง X สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ ลงที่หลักเดิมไปสองครั้งแล้วเมื่อกี้ก็ขยับหลักต่อไปนะคะ ลง V ลง X อีกสองครั้งนะ ลงไปทั้งหมดหกหลักนะคะ สองหลักแล้ว เนี่ยลงหลักเดิมนะคะ สามหลักแล้ว สี่หลัก ลง X สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ ห้าหลัก หกหลัก ของจริงเล็กมากเลยนะเนี่ย แล้วป้าต้องดูผ่านกล้องด้วยไม่ค่อยถนัด ขยายใหญ่ เราสามารถดึงปลายเชือกได้อีกนะ ให้มันแน่นเนี่ย เนี่ยมันก็จะเล็กลง เล็กกว่าเดิมอีก เมื่อกี้ก็เล็กแล้ว คราวนี้ก็ขึ้นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามก็คือ เอ็กซ์ วี จริงๆพวกแพทเทิร์นหัวตุ๊กตาเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้แหละ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี ติดตะขอไว้ก่อน เดี๋ยวลืมแถวนี้นะคะ แถวที่สามแล้ว จะติดตะขอหรือจะพาดเชือกก็ได้นะ พาดเชือกดูสิ นี่นะคะ มองผ่านกล้องก็ไม่ค่อยถนัดมือไม้ก็ไปผิดที่ผิดทางไปหมด <laughs> ถักงานเล็กๆไง อ่ะ ได้แล้ว มันจะเสียเวลา แต่พอไปเข้า เข้า ต่อต่อป้าก็เอาไปตัดทิ้งหมดนะ แต่อยู่ในเนี้ยมัน มันตัดไม่ได้ แล้วก็เอาคลิปจากต่อต่อมาลงก็ไม่ได้ด้วย ป้าลง V ไปหรือยังเนี่ย หนึ่ง x หนึ่ง v หนึ่ง x แล้วก็ หนึ่ง v มิน่าล่ะคนทำคลิปแบบนี้เขาถึงไม่ค่อยพูด เขาใส่เพลงเอานะคะ ไม่ค่อยอธิบาย เพราะว่าเวลาถักแล้วถ้าพูดด้วยอ่ะมันลืม มันจะหลง เนี่ยป้าก็หลงเหมือนกัน อันนี้แถวที่สาม แถวที่สามก็จะเป็น หนึ่ง x หนึ่ง v หนึ่ง x หนึ่ง v ไปจนสุดแถวนะคะ หนึ่ง v หนึ่ง x หนึ่ง v หนึ่ง x หนึ่ง v จบแถวที่สามนะคะ มันก็จะมาจบตรงที่เราทำตำหนิไว้พอดี พาดไหมไว้พอดีนะคะ ต่อไปแถวที่สี่ แถวที่สี่ก็จะเป็น x v แล้วก็ในวงเล็บ สอง x v ตรงนี้แหละที่ป้าลืมใส่เนี่ยเนี่ยนะคะ ที่ป้าลืมใส่ ลืมใส่วงเล็บตรงนี้ให้นะ เนี่ยวงเล็บตรงนี้ ก็คือตอนแรกเลยเราทำ x ไปหนึ่งครั้งก่อน แล้วก็ทำ v หนึ่งครั้ง แล้วเราก็ทำ สอง x v เนี่ย ห้าชุด คือ สอง x v ในวงเล็บเนี่ย ทำแบบเนี้ย สอง x v สอง x v ไปห้าครั้งนะคะ แล้วก็จบด้วย x ขึ้นต้น ขึ้น x ก่อน ขึ้น x แล้วก็ v เนี่ย แล้วก็ สอง x แล้วก็ หนึ่ง v นะคะ แล้วก็ไปทำในวงเล็บ สอง x v สอง x v เนี่ย สอง เอ็กซ์ วี สอง เอ็กซ์ วี ทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ สอง เอ็กซ์ ไปแล้ว หนึ่ง วี นี่ ใหญ่ไป นี่นะคะ ถัก x หนึ่งครั้ง แล้วก็ v หนึ่งครั้ง แล้วก็ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี แล้วต่อไปก็ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี สอง เอ็กซ์ หนึ่ง วี ไปทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ห้า ชุด เสร็จแล้วก็จบด้วย x ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันแถวที่ ห้า นะคะ